สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโช่นอีกคือเก่าครับผม มา มาแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้ได้เมนูง่ายๆ ครับผม มื้อนี้ตำบักถั่วครับผม ทอดปลานิลครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม ผักแกล้มก็สิมีโหระพาครับผม ถั่วพู แล้วก็แตง แล้วก็กระเจี๊ยบครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาครับผม บ่เว้าหลายยายห่างครับผม หิวข้าวครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม ตำบักถั่วครับผม มื้อนี้ตำบักถั่วทอดปลานิล มา คำแรกแหกหมานครับผม คุยตำบักถั่วเลย คำใหญ่คำโต แกมปลานิลครับผม แซ่บๆ ครับผม มา มา ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวครับผม กินข้าวนำบ่าวโช่นครับผม ตำบักถั่ว คำใหญ่เลย โหระพา มา มาแซ่บๆ นำกันครับผม ตำบักถั่วทอดปลานิล แซ่บๆ นำกันครับผม สุดยอดครับผม มา มาครับผม ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มาโซ้ยนำบ่าวโช่นครับผม คำใหญ่คำโต สุดยอดครับผม คำใหญ่เลย แกมปลานิลทอดครับผม มาแซ่บๆ นำบ่าวโช่นครับผมมื้อนี้ คุยตำบักถั่ว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม คักหลาย คักหลาย มา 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 โซ้ยต่อครับผม คุยตำบักถั่วเลย แซ่บๆ นำกันครับผม สุดยอด ปลานิลคุยตำบักถั่ว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ปลานิลคุยตำบักถั่วเลยครับผม ปลานิลทอดกรอบคุยตำบักถั่ว แซ่บๆ ครับผม สุดยอดครับผม บัดนี้ตอนสุดท้าย แซ่บหลาย สุดยอดครับผม เรียบร้อยครับผม แซ่บคัก มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไป มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ